ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพลวิมครับ ก็วันนี้นะผม เข้าแปลงมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ แปลงนี้นะผมขอใบ GAP ผ่านแล้วนะครับผม รับรองมาตรฐานนะครับคุณภาพส่งออกนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปชมนะฮะ ก็แปลงนี้นะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับก็ ช่วงนอกฤดูนะครับ พ่อน้ำอิมก็ ทำได้ 14,000 ลูกนะครับล็อตช่วงก่อนปีใหม่นะฮะแปลงนี้เองนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ก็ แต่งทรงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ความสูงไม่เกิน4 เมตรนะครับ ความโปร่งความโล่งประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ปีนี้นะครับผม ก็เช่นเดิมครับแต่ง ทรงเชิดนะครับ นี่ฮะทรงเชิด กะว่า ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับผม แล้วก็เวลาเราวิ่งแอร์บัสนะครับจะได้วิ่งง่ายนะครับ ทรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เลยเผื่อเป็นแนวทางครับเพื่อนๆนะครับ ในการแต่งกิ่งมะม่วงนะครับ เดี๋ยวนี้แต่งเสร็จนะฮะเดี๋ยวต้องเคลียร์สวนนะฮะเหมือนแปลงอื่นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ บรรยากาศยามเช้าๆครับ ที่บ้านโป่งแคตำบลท่ามะลามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม พามาชมบรรยากาศนะครับแปลงนี้เองนะครับ มีใบ GAP ครับรับรอง คุณภาพมาตรฐานส่งออก นะครับ นี่เลยนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวแต่งเสร็จนะครับเคลียร์สวนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพ่อมีมก็จะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกรอบนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับแปลงนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ